ในยุคที่โลกหันมาให้ความสำคัญกับพลังงานสะอาดและการลดมลภาวะ ยานยนต์ไฟฟ้ากลายเป็นคำตอบของการเดินทางที่ยั่งยืน หนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งคือ Yamaha EC ศูนย์ สาม สกูตเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กจากค่าย Yamaha ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในเมืองโดยเฉพาะ ความกระทัดรัดเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยนวัตกรรมและความสะดวกสบาย ทำให้ อี ซี ศูนย์ สาม เป็นรถไฟฟ้าที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนเมืองในปัจจุบัน ขีดขีดขีด ดีไซน์เรียบง่ายแต่แฝงความล้ำสมัย Yamaha EC ศูนย์ สาม มาพร้อมรูปลักษณ์ที่เรียบง่ายมีความมินิมอลในแบบฉบับญี่ปุ่น ใช้โครงสร้างแบบเปลือยที่เผยให้เห็นองค์ประกอบของระบบไฟฟ้าอย่างชัดเจน น้ำหนักเบาเพียงประมาณ ห้าสิบหก กิโลกรัม จึงง่ายต่อการควบคุมและการขนย้าย ตัวเบาะถูกออกแบบให้นั่งสบายแม้ในระยะทางสั้นๆ และมีตำแหน่งที่นั่งต่ำทำให้ผู้ขับขี่สามารถหย่อนเท้าได้อย่างมั่นคงทุกครั้งที่จอด ขีดขีดขีด สมรรถนะที่เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน แม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่ Yamaha EC ศูนย์ สาม ก็มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด ศูนย์จุดห้าแปด กิโลวัตต์ หรือประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์ ซึ่งให้ความเร็วสูงสุดประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงอาจดูไม่สูงนักแต่เพียงพออย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในเมือง หรือวิ่งระยะสั้นในละแวกบ้านหรือสำนักงาน ตัวรถใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด ห้าสิบ วี ที่สามารถชาร์จไฟได้จากปลั๊กไฟบ้านทั่วไป โดยใช้เวลาชาร์จประมาณ หก ชั่วโมงต่อรอบชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งสามารถวิ่งได้ไกลราว สี่สิบถึงสี่สิบสาม กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานรายวัน เช่นไปทำงานเดินตลาดหรือวิ่งส่งของในระยะทางสั้น ขีดขีดขีด ระบบควบคุมที่ใช้งานง่ายและปลอดภัย Yamaha EC ศูนย์ สาม เน้นการใช้งานที่เรียบง่ายเหมาะกับผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับระบบเกียร์หรือการควบคุมซับซ้อน ตัวรถใช้ระบบขับเคลื่อนตรงผ่านมอเตอร์หลัง ไม่มีโซ่หรือสายพานจึงลดเสียงรบกวนและการสั่นสะเทือนระหว่างขับขี่ แฮนด์บาร์ของรถมีปุ่มควบคุมที่เข้าใจง่าย พร้อมไฟหน้าส่องสว่างแบบ แอล อี ดี และไฟเบรกที่ให้ความชัดเจนในทุกสภาพแสง นอกจากนี้ยังมีโหมดขับขี่ให้เลือก สอง แบบคือ Standard และ Power เพื่อปรับตามลักษณะเส้นทางหรือความต้องการของผู้ขับขี่ ขีดขีดขีด เหมาะกับใคร Yamaha EC ศูนย์ สาม ออกแบบมาเพื่อผู้ที่ต้องการทางเลือกใหม่ในการเดินทางในเมือง โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในคอนโดมิเนียมหรือพื้นที่ที่การจอดรถมีข้อจำกัด ตัวรถมีขนาดเล็กสามารถจอดในที่แคบหรือพื้นที่จำกัดได้ง่าย ไม่ต้องใช้น้ำมันและไม่มีเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้าน จึงเป็นที่นิยมในกลุ่มวัยทำงาน นักเรียนนักศึกษาหรือผู้สูงอายุที่ต้องการความสะดวกในการเดินทางระยะไกล ขีดขีดขีด ความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อม หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ Yamaha EC ศูนย์ สาม คือการช่วยลดการปล่อยมลพิษสู่ชั้นบรรยากาศ เพราะตัวรถขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าล้วน ไม่มีการเผาไหม้เชื้อเพลิง ไม่มีควันไอเสียจึงไม่เพียงแต่ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง แต่ยังมีส่วนช่วยลดภาวะโลกร้อนอีกด้วย ในบริบทของเมืองใหญ่ที่ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กำลังทวีความรุนแรง การเปลี่ยนมาใช้ยานยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กเช่น อี ซี ศูนย์ สาม จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ตอบโจทย์ความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมในระดับบุคคล ขีดขีดขีด ข้อจำกัดที่ควรทราบ แม้ Yamaha EC ศูนย์ สาม จะมีข้อดีหลายด้านแต่ก็ยังมีข้อจำกัดที่ควรพิจารณา เช่นความเร็วสูงสุดที่ไม่เหมาะสำหรับถนนใหญ่หรือการเดินทางระยะไกล รวมถึงระยะทางวิ่งที่ค่อนข้างจำกัดเมื่อเทียบกับรถจักรยานยนต์ทั่วไป และการชาร์จไฟยังใช้เวลานานกว่าเติมน้ำมัน อย่างไรก็ตามหากผู้ใช้งานมีการวางแผนการใช้งานที่ดี และใช้งานในบริบทที่เหมาะสม อี ซี ศูนย์ สาม ก็สามารถเป็นทางเลือกที่ลงตัวสำหรับชีวิตประจำวันได้อย่างไม่ยากเย็น ขีดขีดขีด สรุป Yamaha EC ศูนย์ สาม ทางเลือกใหม่ของคนเมืองยุคใหม่ Yamaha EC ศูนย์ สาม คือยานยนต์ไฟฟ้าที่สะท้อนถึงแนวคิดการเดินทางที่ยั่งยืนและชาญฉลาด ด้วยขนาดที่กระทัดรัดน้ำหนักเบาใช้งานง่ายประหยัดพลังงานและไม่สร้างมลภาวะ อี ซี ศูนย์ สาม จึงไม่ใช่เพียงแค่รถแต่เป็นแนวทางใหม่ในการขับเคลื่อนชีวิตคนเมือง สำหรับผู้ที่กำลังมองหาทางเลือกใหม่ในการเดินทางระยะสั้น Yamaha EC ศูนย์ สาม คือหนึ่งในคำตอบที่น่าจับตามอง และอาจเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การใช้ชีวิตที่ใกล้ชิดกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นในอนาคต